โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำ Roblox ภาพสวยนะครับ ก็ผมคิดว่าต้องเป็นคนที่คอมแรงนะฮะถึงจะทำได้ ไม่ใช่ทำได้สิ ควรทำ เพราะถ้าคอมไม่แรงอาจจะเกิดอาการกระตุกได้นะฮะ ตอนนี้ผมอัดคลิปแล้วก็เล่นเกมไปด้วย FPS อยู่ที่ประมาณ นี้นะครับ โอเคแล้วถ้าเปิดภาพนะฮะ ผมจะทำการกดเปิด นี่ อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ จะมองเห็นว่าพื้นมันจะเป็นแบบกระเบื้องขึ้นนะ แต่ไฟก็จะสวยขึ้นนะ มีแสงมีเงาอะไรแบบเนี้ย ก็ map ที่ผมใช้เป็น map swordburst2 นะฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ล่างคลิปให้ ก็ดูตาม texture หินนะ ผมชอบนะ มันเหมือนกระจกดี แล้วเราก็สามารถเลือก ระดับความชัดของมันได้นะ แต่ตอนนี้ผมใช้แบบ High อยู่นะ เดี๋ยวรอลองไปใช้ Low Select โอเค อันนี้คือแบบระดับ Low นะ ก็สวยอยู่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสีไฟมันแปลกๆ หรือคิดไปเอง โอเค เราปรับไปเป็น High แบบเดิมนะ อาจจะกระตุกนะเนี่ย โอเคครับ อันดับแรกเราก็ต้องเข้ามาที่ Google แล้ว search ไปว่า Roshade นะฮะ search มาแล้วก็กดเข้าไปที่เว็บแรกเลยครับผม roshade.com เราทำการกดดาวน์โหลด Roshade ไปเลยนะฮะ กดดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับผม แล้วกด ดาวน์โหลด ที่ผมโหลดไปแล้วนะ มันจะพาเรามาหน้านี้นะครับ รอมุมบนขวาครับ 5 วิ นี่แล้วกด skip มันก็ให้โหลดมาแล้ว ท่านผู้ชมก็ทำการ กดติดตั้งเลยนะฮะ แล้วก็เข้ามาเลย แล้วกด install นะฮะ คือ ก็นี่เป็นการตั้งปุ่มนะครับ ก็อันนี้คือ key to toggle shadow off on off ก็คือปุ่มเปิดปิดของมันนะครับ แต่นี้คือปุ่มเปิดโปรแกรม คือเอาไว้ตั้งค่าครับ ก็ เลือกได้นะ เอาตามนี้ก็ได้ แล้วก็กด next ตรงนี้ก็ แล้วแต่ทุกท่านจะปรับนะครับ แล้วกดเอาอันนี้ออก ได้ไหม แล้วก็อินต่อครับผม ผมติดตั้งไปแล้วนะ มันเป็นอย่างนี้ โอเค ติดตั้งเสร็จเราก็เข้าเกมนะครับผม โอเค ที่เราเข้ามาแล้วนะ นี่ FPS ก็วิ่งอยู่ประมาณ 60 นะครับ โอเค แล้วเราทำการกดเปิด F8 นะ F8 เป็นการเปิดนี่ครับ มันก็จะเปิดขึ้นมา ส่วน F7 ก็เป็นการตั้งค่าหน้าเมนูแบบนี้ แล้วตั้งค่าแบบผมที่ปรับเมื่อกี้ยังไง กดมาตรงนี้ครับผม Roshade ตรงนี้ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ กดปุ๊บมันก็จะมีพวกนี้ให้เลือก อันนี้ผมยังไม่เคยกดดูนะ มันคืออะไร ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอเค รู้สึกว่ามันจะเป็นภาพสวยระดับสูงสุดนะฮะเนี่ย โห โอเค ผมก็เพิ่งรู้ โอเคครับผม Very Glossy เนี่ย ก็คือแบบสวยที่สุด มี Medium Low แล้วก็ High นะ Glossy อันนี้คือ น่าจะสวยแบบปกติหรือเปล่า อ๋อ นี่ปิดไป อ๋อ ใช่ใช่ มันปกติ มันเป็นแบบปกติฮะ นี่ โอเค โอเคครับผม ภาพก็ถือว่าสวยมากเลย ที่ผมเลือกแบบนี้เพราะว่า ภาพมันก็เป็นแบบแนว RPG ครับ ก็จะ ยิ่งทำภาพสวย แบบนี้สวยมากเลยนะเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันเหลี่ยมมากเลย เป็นกระเบื้องจัดๆเลยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สอนสำหรับคนอยากภาพสวย โอเคฮะ ก็บ๊ายบายครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ถูกใจกดแชร์ จุ๊บๆมัว